Check this.
สวัสดีคนที่ติดตามรับชมตลอดนะครับ วันนี้ก็จะมาลงดันใหญ่กันเลย คุณต้องใจเย็นๆกับดันใหญ่นะครับ ถ้าเผลอตกลงไปนี่คือแห้งแน่นอนครับ ก่อนที่ผมจะลงไปผมก็สำรวจแถวปากถ้ำก่อนว่าปลอดภัยหรือเปล่า ก่อนที่จะลงไปขอสำรวจแถวๆข้างๆขอบก่อน ระหว่างนี้ก็เจอถ่านและก็เหล็กเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวค่อยลงไปเอา การเตรียมความพร้อมก่อนจะลงดันใหญ่ก็ต้องสำรวจตัวเองว่าพร้อมหรือเปล่า โอเค พร้อมแล้ว มีเท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละ ในขณะที่ผมลงไปนั้นก็มีพ่อลูกซอมบี้รอต้อนรับอย่างดี ลงมาอย่างแรกก็ต้องหา safe zone ที่เราสามารถมุดหัวเข้าได้โดยไม่โดนซอมบี้กัด การลงดันในดันใหญ่ก็ต้องใจเย็นๆไม่ต้องรีบ การทำบล็อกสองชั้นอยู่ข้างหน้าเพื่อป้องกันการยิงของ skeleton ทำไมไอตัวชุดเกราะเหล็กทำไมมันเล็งแต่ผมวะ ใจเย็นๆพี่ค่อยๆคุยกัน ยิ่งเข้าลึกยิ่งมืดกรุณาปักท็อตโดยเดอะมอนสเตอร์เกิด เกิดมาตีหัวมึง ในสถานการณ์อย่างนี้ก็ให้คุณ creeper เคลียร์ทางให้เลย และนี่ก็คือคนที่ไม่เข้ารวม fight กับทีม ควรเช็คโล่กับเกราะและอาวุธให้พร้อมก่อนไปต่อ ไม่รถมาแล้วรถมาแล้วยิงฟรียิงฟรี โอ้ยระบมเหมือนกันนะเนี่ย ขั้นตอนต่อไปถึงจะเจอ monster เป็น10เป็นร้อยเป็นพันก็ตามคุณก็ต้องวางท็อตก่อนเพื่อไม่ให้มัน spawn เทคนิคของผมคือเก็บหินกรวดเพื่อเอาไว้ต่อตัว อันนี้คือบททดสอบเวลาซอมบี้มากันเยอะๆก็จะเข้ามาผมไม่ได้ ถอยไปก่อนระเบิดซีระเบิดซี อย่างที่บอกครับไม่ต้องรีบค่อยๆดันไป ข้อดีของซอมบี้ที่ถือพลั่วก็สามารถเอามารวมกับอันเก่ามาเพื่อซ่อม โอ้ยนอกำลังสอนคุณผู้ชมอยู่เลยมึงวัดเออ ใช่ครับธนูก็เช่นกัน ผมเก็บหินกรวดเพื่อจะได้ลิ่มออกมา เท่านี้ก็มีลิ่มมาคราฟธนูได้แล้ว ระหว่างนี้ผมก็ทำรูเล็กๆเพื่อวางโต๊ะคราฟแล้วก็เตาเผา ต่อสโตนแบบตึงๆ เช็ดครบดันใหม่ซะด้วย ในขณะที่ผมตีซอมบี้อยู่ผมก็เหลือบไปเห็นเอนเดอร์แมน โคตรซวยครับ ในขณะที่ผมสำรวจไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าของจะเต็มผมเลยอัด ฐานที่เต็มตัว แล้วก็มาถึงทางแยกของเขา ลูกนี้จะขึ้นจะลงก็แล้วแต่เลย Oh my god ถ้าพร้อมแล้วจะรอทำไม ก็ขุดลงไปเลย ระหว่างลงก็เจอ creeper มาต้อนรับ ระหว่างที่กำลังเดินเดินอยู่ก็เจอสถานที่ลึกลับของวอร์เดน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ มี monster อยู่ที่เมืองวาเดน ระหว่างที่จะตะลุยต่อผมก็ทำดาบแล้วก็ท็อตเป็นจำนวนหนึ่ง ระหว่างที่ผมกำลังขุดก็มีซอมบี้มาลอยตูด อย่างที่ว่าครับสถานที่วาเดนกับดันใหญ่อยู่ด้วยกันแล้วมันจะมัน ผมเชื่อว่าผมจะต่อตัวไปแล้วก็ไปทุบไอ้ก้อนนั้นให้ได้ จังหวะนี้ใครจะอยู่ต่อก็อยู่ไปเถอะ เชื่อใครออกแบบวะไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว ระหว่างที่ผมสำรวจนั้นผมก็เหลือบไปเห็นเพชรอยู่ตรงปลายทาง ตอนนี้ผมอยากได้ถังน้ำเพื่อมาตักลาวา ในตอนนั้นผมคิดในใจว่าตอนนี้กูอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว ในเมื่อที่ผมเจอน้ำแล้วผมก็ฉวยโอกาสใช้น้ำกับลาวามาทำออบซิเดียน ในระหว่างที่จะขุดออบซิเดียนผมก็เจอเพชรอยู่ข้างล่าง โอ้โหโชคดีจัด ในขณะที่กำลังเดินปักไฟอยู่นั้นผมก็เหลือบไปเห็นสถานที่เรียกวาร์เดนอีกที่หนึ่ง เลเวลรอบตัวขนาดนี้ใครล่ะจะอดใจไหว ระหว่างที่กำลังเดินชิวๆอยู่นั้นก็เจอรางรถไฟเก่าโบราณใต้ดิน นอน creeper เขายินดีต้อนรับ โคตรเคลียร์ ผมก็ลงไปเก็บของแล้วก็กลับบ้านดีกว่าครับ ไม่ไหวจะชิว พอมาถึงบ้านก็เคลียร์ของที่ยังไม่ได้เผาแล้วก็เก็บของที่เผาแล้ว แล้วก็ทำท็อตเพิ่มเติม ตอนนี้ก็มีแครอทมาปลูกที่บ้านเราแล้ว สิ่งที่ผมจะคิดตอนนี้ก็คือการทำโต๊ะ enchant แล้วก็ทำ pickaxe เหล็กเพื่อเอามา enchant level 1พอทำอะไรเสร็จแล้วก็เอาของไว้ในกล่องเหมือนเดิม สิ่งที่ได้มาใหม่ก็คือเมล็ดแตงโม และสิ่งต่อไปที่ทำก็คือประตูนรก บ้านเกือบไหม้ การที่ผมทำแบบนี้ก็คือว่า obsidian ผมไม่พอ ใช้ไปก่อน ตื่นเช้ามาพอจะรู้การทำประตูนรกก็คือต้อง 4 คูณ 8 เอามาผิดบล็อก ลืมไปเลยว่าเคยใส่กล่อง Yeah, very good สวยงามเช่นเคย ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ คลิปผมยังดองไว้อีกเยอะเลย บ๊ายบาย ไว้เจอกัน